คุณยายอยากอยากอะไรนะ อยากขอเพลง จ๋าเพลงอะไรจ๊ะ เพลงจับมือเลยจ๊ะ เพลงอะไรจ๊ะ สาริกาไรหลังอ๋อ ได้นิดนึง ได้นิดนึง ให้หมดเลยเหรอ หมดกระเป๋าเลยนะ เดี๋ยวถึงกันนะเดี๋ยวขึ้นบัตรประชาชนให้แล้วกันนะ ครับ เอาเอาแค่เงินพอกระบัตรไม่เอาบัตรประชาชนไม่เอา อ่ะ แล้วรองเท้าหายไปไหนเนี่ยรองเท้าอะ รองเท้าหายไปไหนเท้าบวม สถานการณ์ไร้ลังแหละฮะลองให้นิดนึงนะ ค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืนเหรียญเต็มเลยเนี่ย พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป พี่คนมอดมินพลัดถิ่นมา ไกล ขอบพื้นชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจสา ริกาโอเคไหม โอเคไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ แม่หนูขอเพลงแม่ไม้รายวัน แม่หนูเป็นอะไรในใจป่ะ ขอบคุณครับ แม่ไม้รายวันตอนคุณมาจะคิดถึง ดูทุกวันเลยเหรอ วันศุกร์นะ วันศุกร์ไม่มี พูดผิดไม่เป็นไรไม่โกรธ ไม่โกรธไม่โกรธครับ ไม่โกรธนะ ไม่ไม่ได้ชวนนะที่อยากมาคนเดียว จ้ะนี่ระวังเดินเหยียบหนามตำนะ แม่ไม้รายวันเมื่อกี้คุณน้องก็มาขอไว้ตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามี เป็นไม้มาหลายปียังไม่มี แฟนใหม่ พอแล้วนะ ครับ ขึ้นมาเลยเพลงไหนแม่ร้องได้หมด ร้องได้หมดนะ อ่ะขึ้นมา อย่าอย่างนั้น ส่งไข่ เพลงนี้มันหล่น อ๋อเพลงละเอียดอ่อนนะ มันหล่นหรือมันเขียนใหม่ มันหล่นเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเวลาสักประมาณห้านาทีจะไม่เอไปเลยรวมทีเดียวเพลงใครต่อเพลงใคร นะฮะ อันนี้ก่อนเลยแม่อ้อยขอเพลงเฝ้ารักเฝ้ารอ หลับ หรือยังถ้ายังไม่หลับ กินยานอนหลับ อ่ะอะไรนะไม่ใช่ แง้มบ้างสินอ โผล่หน้าออกมาให้รู้ว่าพี่ยังยืนรอได้เห็นสักนิดก็พอ เป็นคำขอร้องจากดวงใจ ขอเพลงอสงไขยและเพลงส่งและส่งเพลงนี้ให้กับแม่อ้อยที่อยู่ปักธงชัยด้วยนะคะจากแม่บุ๋มพิษณุโลกอ่ะเราจะรู้จักไหมเนี่ยแม่อ้อยอยู่ปักธงชัย จะส่งจดหมายไปแล้วกันนะ อสงไขย ปล่อยความคิดถึงปลิวไปในอากาศล่องลอยหัวใจสะอาด ปล่อยไปแสนไกล กรุ่นกลิ่นบุงาพัดมาด้วยรักจากใจ เพียงหวังให้ถึงใคร คนที่รอคนนั้น พอ ครับ เดี๋ยวลืมโอเคฮะขอไปแล้วนะ ขอบคุณครับคุณแม่ยายเขาไม่ได้มา ดูมาสองปีไม่ต้องคำด้วยเอาเหรอ ไม่หมดนี่ อ๋อเปิดไอ้นี่ผิดแต่ดิเปิดผิดแต่ดิจ้ะ ขอบคุณครับคุณแม่ไม่โกรธขอสักนิดเพลงหนึ่ง สติง สติงเพลงหนึ่งเพลงอะไรครับแม่ฟังอะไรเป็นพิเศษอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ด้วย อาม่าเดินมาหาไม่ได้ขอบคุณครับได้ครับร้องเพลงด้วยให้จบด้วยเหรอครับประธานโทษคงไม่จบนะฮะ ร้องได้นิดนึง อ่ะคุณแม่เพลงสตริงเพลงอะไรก็ได้ อะไรก็ได้เหรอ ได้ฟังแต่ลูกทุ่งมาตลอดเลยไม่จริงอะทุกนี้ร้องสตริงตั้งบ่อย ไปดูไม่ต้องครับมาสิ เพลงอะไรดีนะสตริง อะไรนะไม่หมดหนี้ด้วยว่าวว่าว ว่าวลูกทุ่ง จ้ะ อะไรนะนะเอาว่าวด้วยว่าวเอาเอาสุดเอาว่าวนะ ว่าวนะแม่นะว่าวนะโอเค เฮ้ยเขาอยู่เนี่ย ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมันว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบากสนุกใจเลยเนื้อฉันหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยเป้าตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บแม่เพลงเศร้านะ แม่เพลงเศร้า เพลงเศร้านะยืนโยกอยู่ มาขอเคลียร์จดหมายก่อน วันที่สละสิทธิ์ เป็นอะไรอ่ะ คุณแม่ก็ดื่มโออิชิเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ว่าใครจะกิบตังปิวมาโดนหลัง เออไปเติมมาแล้วเหรอพี่ไปเติมมาแล้ว กลับบ้านถูกไหมเนี่ย อะไรนะ ขอห้าใบ อะไรกระท่อมหรือว่ายังไง แล้วแต่พี่เดี๋ยวไปเด็ดให้หลังเวที อะไรเนี่ยขอบใจจริงๆพี่เบิร์ตแล้วก็แพ้ใจเดี๋ยวให้หนึ่งเพลงด้วยแม่นะอย่าขอบใจสักครั้งหนึ่ง ถึงคนที่เคยซึ้งใจ สุดท้ายก็จากกันไป และเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ความทรงจำ อ๋อ อาม่าทรายกับทะเลขอเพลงในใจหน้าจอด้วย ทรายกับทะเล ทรายกับทะเล ทรายกับทะเลขึ้นไงนะใครจำได้มั้ง ฮะ ท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก หัวใจ หากมรสุมจะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ อ่ะแม่ก็นำน้ำมากันนี่ อ่ะ อ่ะแล้วก็ แรงใจหน้าจอด้วย แรงใจหน้าจอร้องไงนะ ลืมไปแล้วมันร้องนานลืมจริงเนี่ย ร้องไงนะแม่ อันเหนื่อยเหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางที่ที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้คือแรงใจ สามสิบยังแจ๋วรักแม่ไม้ โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว เก้าสิบเก้ายังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีบ เด็ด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 โอเครักแม่ไม้อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี กี่เดือนกี่ปีดูสวยสอพี่ไม่สางเห็นพี่เต้นแล้วเนี่ยรับโอ้โหสวยมาก จะดูแววองอนงงามจริงงามพร้อมจะยิ่งทุกอย่างริมฝีปากบางบางน่ารักเสียจังแม่ไม้ ห้าใบไม่น่าพอพี่ จดหมายเยอะมากสักครู่นะอ๋อขอบคุณมาลัยด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้หยิบไปถึงครับคุณแม่ครับโอเคฮะ จ้ามองกล้อง ฝั่งนู้นก็มีร้องเพลงเหมือนกันนะฮะ ฝั่งนู้นต้องตีเศร้าเลยเนาะ สวยขยี้ใจ ร้องไงนะสวยขยี้ใจลืมตลอดเลย อ่ะหลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องว่าเอาบุญ พี่เมียมาตามแล้ว รักเธอทุกพศ ฝั่งนู้นดนตรีเศร้าจังล่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบใจ รักเธอทุกพศฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆไม่มีวันหยุด แม้ แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิตประตูหัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร หลวงปู่ทวดเหยียบใจ หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจ พี่สายผ่องแผ้ว มันแก้วโปน มั่นใจ เถิดน้อง ไม่มองมน เมื่อรักคน ปากใต้ วันนี้ขี่มอไซค์มาจาก ลาดลีเพื่อมาดูไรอัล ร้อยโลกลับไป โปรดเถิดดวงใจ โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดทอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนาง นี่นี่เคยประกวดร้องเพลงด้วยกันเนี่ย นี่ ขอบคุณครับแม่ โอเคฮะเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้ร้องเพลงเมลิสสักทีเนี่ย รักจงรอแล้วแล้วเดียวใจเดียวด้วยเอาเพลงเดียวพอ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 ให้พอ มีแต่ความรักรักจงรอแล้วกันนะพออยู่ไหนก็ไม่รู้พอเมื่อยไหมครับ เพื่อนคิดถึงแล้วนะ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใดยังส่งใจไปหาทุกที่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีให้เธอผู้เดียว ใครเรียกครับใครเรียก ไอ้จำจำลายมือนี้ได้คุณแม่ที่ให้บ้องข้าวหลามเมื่อกี้ จำได้ใช่ไหม ขอเจ็ดเพลงมั้งเนี่ยห้าเพลงห้าเพลง เจ็ดเพลงวัดศูนย์ลดแล้วเหลือห้าเพลงอ๋อ นี่ขนาดลดแล้วนะขอบคุณครับ มีคู่แข่งด้วยอ่ะ ล่องเรือหารักแทนความคิดถึงตอไม้ที่ตายแล้วพิษรักพิษณุโลกเฝ้ารักเฝ้ารอ ให้เพลงเดียวเอาเพลง พิษรักพิษณุโลกดีกว่า เดี๋ยวเอาอะไรดีแม่ เอาเอาเถอะเอาอะไรเอาเถอะ โอเคครับขอบคุณก็ไม่ให้ตามใจครับพิษรักพิษณุโลก ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอยมองโอ้ น้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ละเนื้อ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรากลับไปให้เขา นินทา ใช่เหรอ โอ้ยชิไม่จริงอะตาแกแดงก่ำแล้วแก ขอจองเป็นแรงใจแม่แป๊ดเขาอย่างนั้น ขอให้เพิ่มด้วยโอ้ยกราบพระคุณคุณแม่มากครับ ใจปั้มเหลือเกินผู้หญิงคนนี้ ตายแล้วให้เราไม่คืนนะไม่เอาคืนนะ ยังไงทำอะไรผิดใจก็ไม่ต้องทวงตังคืนนะ ขอบคุณครับ อ้ามาขอบคุณครับคุณแม่ครับถ่ายรูปตรงนี้หนึ่งแล้วก็เป็นสุดท้ายที่เขาขอมาคือขอจองเป็นแรงใจ ขอ จองคนดีอย่างน้องไม่เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ ในในชาตินี้เกิดมาทั้งที่ก็ได้รักเธอจะก้าวสู่วันมีกันเสมอ วันที่ใจเธอมอบหวังให้ว่า ครับ นานเท่าไหร่ก็รอของแม่ป้อมเดี๋ยวจะต้องมาช้ากว่าชาวบ้านเขาแน่แม่ป้อมเนี่ย เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย หลายคนถามว่าแม่ป้อมคือใครทำไมเลยอันบ่นอย่างนี้เป็นป้ามาเพื่อมาเกิดเกล้าผมเองฮะ นะครับ บอกให้ร้องยาวๆไม่ลองไม่ฟังไม่ฟัง เป็นป้าฟังแม่ แต่ไม่ฟังป้า ครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้มีใบกระดาษของแม่เขาร่วงไว้กอดคนนอกใจนะฮะ ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจข้าวต้มมัดจะช้ำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตนโอ้ ยหลอก คนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณครับ